สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พามาสวนผักพี่น้องตาทองเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า นี่ นี่เพิ่นขายอยู่เด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็มาซื้อในสวนเราเลยเด้อจ้าเด้อ วันนี้หลังจากไปส่งยายไปโรงพยาบาลเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายบ่ได้มานำ ยายไปโรงพยาบาล ไปหาหมอปวดตา เลยสิไปให้หมอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ สวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อจ้าเด้อ โอ้ย เปิดเสียงดัง เบ้ย ดอกผักพี่น้อง คอยลงทงลงทา มาหาเก็บดอกผักไว้ผัดใส่ไข่ก่อนพี่น้อง เอ้ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเบิ่งติล่ะ โอ้ย เราปลูก เออ สุดยอดเลย สวยๆเลย อ๋อ พี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ บางคนเขาก็ไปขันส้มเด้อพี่น้อง แม่น แซ่บอีหลี ตัวนี้ เพิ่นเอาไปเก็บเอาเลยเพิ่นนะ แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิขายให้ผู้อื่นผู้ใดอยาก ตัวนี้พี่น้องเพิ่นให้ซื่อๆ เพิ่นว่า ไปเก็บเอาเลยเพิ่นนะ ไปถ่ายในสวนงามๆ เพิ่นอยากให้มาถ่ายพู้นพู้นพี่น้อง เพิ่นปลูก มาอยู่บ้าน เพิ่นมาอยู่ข้างนอก อยู่ไฮ่อยู่นาแล้ววะ เพิ่นจะ เออ เบิ่งพี่น้อง
ดอกมันบ่ใหญ่
แต่มันงามเบิ่งติล่ะเนาะ
แต่งาม
แต่งามอีหลีเบิ่งติล่ะพี่น้อง ป๊าด นี่ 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 อู้ บ่สวยๆอีหลีพี่น้อง มันสวย
สวยมันแนมบ่ค่อยเห็น
ป๊าด เก็บซ่าแท้เพิ่นว่า เก็บไวๆแน่ มาเก็บซอยกัน <laughs> อู้ หลายอีหลีเว้ย เพิ่นก็มาคุยกัน แถวบ้านจังซี่แหละนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เพิ่น ตาทองกบ อุ๊บ ท้ายหอดาก <laughs> กระเป๋ากระปี้ <laughs> เงินคือสิละ เงินคือสิปิ่นออกเมื่อละมั้งนั่น <laughs> พี่น้อง <laughs> งามคัก อู้ งามจนหล่มแหม ป๊าด งามจนหล่ม เออ อู้ อู้ อ่อนอีหลีตาทอง น้องเปาะพี่น้อง อ่อนคัก อ่อนแน่ มา มา มาเก็บซอยตาทอง เออ ป๊าด ตาทองได้หลายเติบแล้วมั้ง อุ้ย อุ้ย ตก ถ้ามาแต่เช้ากว่านี้คือสิบรรยากาศสุดยอดเนาะ วันนี้ต้องไปส่งยายเนาะ โอ้ย พี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวยา <laughs> ฟังเสียงแล้วคุยกัน พี่น้อง บ้านๆ ป๊าด จังซี่แหละ
มีไผหนวกหูได้เนาะ
เออ เนี่ย ไปขันสมเนาะ
เก็บเป็นแถว
นี่ เดี๋ยวเก็บเป็นแถวนะ ป๊าด งามๆ พี่น้อง บักถั่ว เออ บักถั่ว <laughs> ตายกกบักเขือ <laughs> อุ้ย บักถั่วพันนะ <laughs> พี่ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง มันตายกกบักเขือมัน โอ้
บักถั่ว บัก
กกบักเขือ เบิดพี่น้อง <laughs> โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง ดกดก พูด ปาด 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 พี่น้อง <laughs> เออ ปาดใส่ไข่เนาะ ปาด นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ตาทองนี่ โอ้ย แถวนี้แม่ โอ้ย พี่น้อง ดอกงามงาม ปาด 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 หลายดีพี่น้อง ปาด ปาด มึงเดียว งามดีพี่น้อง เบิด
ได้พอปนอยู่มื้อวาน
มื้อใดมื้อบ่ได้ยาย แต่หาเทื่อสิได้ปีนี่ หายาก
ดินบ่ทันแห้งคือ
เออ ป๊าด มึงเนี่ย เพิ่นถามว่าไปหาเขียดได้บ่ตาทอง ก็เลยบอกว่า ได้อยู่ ได้พอกิน จ้า เพิ่นอื่นกินข้าว
ชื่นแซ่บเลยพี่น้อง
ชื่นแซ่บเลย ป๊าด มึงเดียวตาทอง หลายเนาะ อ๋อ ป๊าด
มาจับที่ตูดมันดิ
เนาะ เป็นตากรอบ มันกรอบดีแหม
ดอกน้อย
ป๊าด พี่น้อง
ผักโตเขามาขายนะมันดอกใหญ่
แม่น ตัวนี้
มันเป็นดอก
เขาใส่อันนี้เนาะ ใส่ปอกใส่ปุ๋ย ตัวนี้ของถ้าแบบธรรมชาติเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
ใส่ธรรมดา
แม่น ผัดใส่
ขี้ควาย
โอ้ย บอกมาละ ผัดใส่กุ้ง บ่กุ้งกับไข่เนาะ ใส่หมูก็ได้ หมูสามชั้น ระหว่างใส่ไข่กับหมูสามชั้นตัวใดแซ่บ
แซ่บส่ำกัน
แซ่บส่ำกันหมด ถ้าได้กิน ป๊าด เดี๋ยว ป๊าด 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 สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บซอยกันพี่น้อง โอ้ย ขนาดแดดออกเลยพี่น้อง ยังหนาวอยู่ ยังหนาว ยังเย็นอยู่พี่น้อง อากาศ โอ้ย จั่งใดก็รักษาสุขภาพนี่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้อง ป๊าด นี่ ขาวนี่ โอ้ย ดอกขาวอีหลีเลยพี่น้อง ขาวจุ่มพูนอยู่ แบบเขามาขายแบบ เห็นบ่พี่น้อง มันแตกต่างเลย แล้วตอนแรกน่าสิเอามาเทียบ แต่ตัวนี้ของธรรมชาตินะจ๊ะ แบบ อู้ กรอบ งาม แบบนี้แหละพี่น้อง ตัวนั้นแบบซื้อมา มันอวบ มันใหญ่ เขาใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง เขาใส่ฉีดยอกฉีดยาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ โอ้ย มา มาพี่น้องมาเก็บ มาซื้อนำเพิ่นก็ได้เด้อ อยู่ข้างนอกเด้อจ้ะเด้อ ที่บ้านหัวนาเด้อจ้าเด้อ ตำบลนานวล อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ พี่น้อง ตาทอง ป๊าด พี่น้อง หลาย ว้า เมืองสวนกล้วย สวน อู้ มะม่วง เยอะแยะ อิหยังก็ เขาเอิ้นหยังวะ เห็นบ่ ลูกสาวก็หลงอีกแล้ว หลงหน้าหลงหลังคือยายเนาะพี่น้อง ไอ้บักเขือ บ่ผิดบ่ถืกคือยายเนาะ ก็ลูกสาวยายเนาะจ้า พี่น้อง <laughs> ตาทอง
เก็บเป็นดุนแล้วบ่ทันได้เก็บ
โอ้ย คนเก็บสาเนาะ มันคือตาทองเก็บไว้ พี่น้อง ป๊าด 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 นี่ เออ ปุ่น ตาทอง นั่งเก็บเอา เก็บเอา เพิ่นว่าก้มแล้วขี้มูกไหลเพิ่น
น้อยลง
นั่งเก็บดีกว่าเรา กลมเงื้องด่าขึ้นแล้วขี้มุงย่อยแล้ว เนาะตาทองก็หลายแถะเอ้าตาทองถือนะ ปั๊บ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 หลาย
หลาย
ป๊าดเบิ่งเด้อ
ดอกบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง
ดอกบ่ค่อยใหญ่แต่แบบคือแบบกรอบเลยแหละมันดังป๊อกป๊อกป๊อกเวลาเก็บเลยพี่น้องลองเบิ่งติล่ะลองฟังเบิ่งติล่ะ
เชาะมันเชาะ มันเชาะ
มันเสาะนี่นั่นเห็นบ่
ซูนแรงก็บ่ได้มัน
สูนหันมาได้มันดังป๊อกเลยเห็นบ่น่ะพี่น้อง ได้ยินบ่ นี่ น่ะเห็นบ่
ใส่กระตา
ใส่กระตาก่อน เก็บโหลดเก็บโหลด ไว้แช่ตู้เย็นไว้ใส่แจ่วกินได้หลายมื้อแล้ววะ กินได้หลายมื้อดีเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดมึงติล่ะ
แก้วนี่ควรออก
แกวัดน้ำแหน่นี่ตาทอง มันคือหัวหอมแม่นบ่ตาทอง
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง โอ้ยดังก๊อบอีหลี
ของมักปอก
ของมักตาทองเลยนี่ป๊าดนี่
เชาะพี่น้อง
มันเฉาะ มันเฉาะเพิ่นวะตาทองวะ
เชาะ
อะไรนะมันเฉาะอ๋อ โอ้ยนี่ตาทองว่าเบิ่งโอ้ยพี่น้อง ป๊าดป๊าดป๊าด
ลงโถนี่เด้อ
ตาทองนี่พี่น้องหลายล่ะ
ถั่วดิน
พูนพูนพูนโอ้ยบ่ดอกสูงโอ้ยนี่ได้ถั่วดินเพิ่น ก็ปลูกถั่วดินพี่น้องเอิดเบิ่ง นี่บักถั่วดินเพิ่นถอนแน่แล้วนี่เพิ่นถอนเอาไปขายแน่แล้วพี่น้อง เอิด เบิ่งดิล่ะมอง ขาวหยอกขาวอีหลีเด้นี่พี่น้อง โอ้เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้อง มาซื้อเด้อมาซื้อในเพิ่นเด้อจ้าเด้อ เพิ่นขายบ่แพงดอกกำละ5 บาท10 บาทเพิ่นนะ มา เก็บ ได้หลายล่ะเกือบเต็มกระตาล่ะพอแล้วมันหลายล่ะพุ่นยับไปมองพุ่นอีกตาทองพูดพูดพูด
เอ้าตัวงามๆบ่
โอ้ตัวงามๆมันก็งามหมดเลยตาทองเอ้ย
เอาตัวใหญ่ ตัวสั้น
เออ อะ ตาทองพอยังพอแล้วมั้ง
พอแล้วพี่น้องไปที่พอ
ไป ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้ะ ขอจบคลิปมาเก็บดอกหอมเงี้ย ไอ้เงี้ยพี่น้องตาทองเด้อจ้ะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า กลับบ้านเรา จบคลิปจ้ะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งหม่องกระเทียม ป๊าด กระเทียมแล้วก็งาม โอ้ย นี่กระเทียมเด้อจ้าเด้อ กระเทียมมีจักหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่คู่ สี่คู่ สี่แปลงเลยจ้ะ หอมเพิ่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หอมเพิ่นมีหกคู่ยาว โอ้ย ไป กลับบ้านเราพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะจ้าพุ่น เออ จ้ะ บักถั่วดิน เออ บักถั่วดินพุ่นนะ บักถั่วดินอยู่ฝั่งพุ่น นี่บักถั่วฝักยาว ฟู ผักหญ้า ว้า ฟู ทางพุ่นเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดเด้อจ้าเด้อ ไป กลับบ้าน ให้เบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊ๆ